บอกเล่าความประทับใจนะคะทำไมครูถึงเชียร์นักเชียร์หนากับครีมกันแดดตัวนี้ค่ะ เพราะอะไรมันเป็นครีมกันแดดเนื้อน้ำนมค่ะทุกคน ที่สำคัญนะคะ เนื้อมันบางเบา แต่ว่าสามารถปกป้องแสงแดดได้แบบ ห้าสิบ เอส พี เอฟ บวกบวก เด็กสามารถใช้ได้แม่จ๋าเด็กสามขวบใช้ได้นะคะ แล้วก็เหมาะกับทุกสภาพผิวเลยสำหรับใครที่บอกว่าผิวนะ เป็นคนที่แบบผิวแบบบอบบาง ผิวแพ้ง่ายครูเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ผิวบอบบางแล้วก็แพ้ง่ายนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ผิวหน้ามัน แต่ตัวนี้นะคะ คุณสามารถทาก่อนการแต่งหน้าได้ หรือจะทาหลังการแต่งหน้าก็ได้นะคะ ไม่วอก ไม่ลอก ไม่มัน แล้วก็ไม่เทา เวลาที่เราออกแดดไปนะคะ หน้ามันจะไม่เยิ้มนะคะ แม่แม่จ๋าสำหรับสาวๆหลายๆคนนะคะ สนใจอยากเปิดประสบการณ์ใหม่ แม่จิ้มลิงก์ในตะกร้าได้เลย แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าวันนี้เราเห็นคูปองส่วนลดนะคะ คุณลองดูเงื่อนไขนะคะว่าในการใช้คูปองเราจะต้องสั่งซื้อเท่าไหร่ขึ้นไปสามารถใช้ได้ ถ้าคุณเห็นมีคูปองส่วนลด คุณสามารถใช้คูปองแล้วก็ซื้อนะคะ ในราคาลดราคากันได้เลย หรือใครทำไม่เป็นคุณสามารถทักข้อความมาที่ครูบีก็ได้ค่ะ บอกครูบีว่าครูบีคะสนใจอยากใช้ครีมกันแดดจ้า จัดเลยจ้าแม่จ้าบอกเลยนะคะว่าที่สุดของความประทับใจ